All students put your hand together and say good afternoon teacher one two three.
Good afternoon teacher.
Good afternoon. Teacher.
Good afternoon to our student นะคะ วันนี้พบกับ Teacher ปุ๊กปิ๊กใน วิชาวิทยาศาสตร์นะคะ คาบที่ สาม แล้วนะคะของบ่ายวันนี้นะคะ อย่าเพิ่งเบื่อกันไปไหนนะคะ เพราะว่าห้ามเบื่อกันเลยนะคะ เราต้องเจอกันทุกวันนะคะ ยาย่าว่ายังไงคะยาย่า <laughs> สวัสดีค่ะคนสวยนะคะอ่าเดี๋ยว เอ่อเราสวยไม่เปลี่ยนเลยนะคะ ทั้งพี่ทั้งน้องเลย <laughs> หน้าแขกมากเลยนะ หน้าเหมือนคนใต้เลย
หนูชอบฟิลเตอร์นี้ค่ะ
ฟิลเตอร์ไหนคะ ของหนูใช่ไหมน่ารักดีเนาะแบบเหมือนมันมีตัวน่ารักน่ารักเต้นระบำอยู่นะคะ โอเคนะคะ เดี๋ยวเรามาดูหน้าจอ PowerPoint กันนะคะ เด็กๆโฟกัสที่หน้าจอนะคะ teacher ปุ๊กปิ๊กขอดำน้ำอยู่ในปะการังละกันนะคะ เด็กๆเปลี่ยนหน้าจอได้น่ารักน่ารักนะคะลูก teacher ชอบ โอเค เด็กๆมองเห็นหน้าจอไหมคะ มองเห็นไหม You can see on PowerPoint.
เป็นค่ะ
โอเคนะคะนั่นนี่ค่ะเปิดเลยนะคะ What day is it today, students? วันนี้อ่านวันที่ทั้งวันเลยลูก Today is Tuesday the
เด
Tuesday the
twenty-first
twenty one
of September.
เบอร์ two thousand twenty one
เก่งมากนะคะ วันนี้วันอังคารที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ วันนี้วันอังคารทั้งวันเลยนะคะ โอเค ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Science Class นะคะ บทเรียนวิชาวิทยาศาสตร์
Teacher ค่ะ
ว่าไงคะ
เราไปงานที่ teacher ให้ไปเอาสมุดวิทยาศาสตร์แบบฝึกหัดเหรอ
อ่าใช่ค่ะ ก็คือจะมีแบบฝึกหัดวิทยาศาสตร์นะคะ เล่มหนึ่งนะคะ จะมีเล่มหนึ่งก็คือที่เราเรียนกันแต่พอดีว่าทางสำนักพิมพ์นะคะเพิ่งจัดส่งมาให้เราก็เลยวิทยาศาสตร์เนี่ยก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวให้เด็กๆเอากลับไปก่อน teacher ได้ดำเนินการติดชื่อให้แล้วนะคะ ชื่อเลขที่ให้ทุกคนแล้วก็เอาใส่ไว้ในถุงเรียบร้อย teacher ได้แจ้งไปในไลน์กลุ่มแล้วนะจะมี วิทยาศาสตร์นะคะปสองเล่มหนึ่งนะคะแล้วก็จะมีวิทยาการคำนวณก็คือวิชาคอมพิวเตอร์นั่นเองนะคะ ซึ่งเพิ่มเข้ามาอีกสองเล่มนะคะ teacher ปุ๊กปิ๊กก็ติดชื่อให้เด็กๆแล้วก็ใส่ในถุงให้เรียบร้อยนะคะวางไว้ที่หน้าห้องธุรการเรียบร้อยนะคะพร้อมกับหยิบนมไปอีกสามสิบกล่องนะคะ teacher ปุ๊กปิ๊กได้เขียนเกรด ทู slash ทู ไว้แล้วนะคะโอเคไหมคะ เด็กออกคุณพ่อคุณแม่ว่างวันไหนเราค่อยเข้ามารับเนาะหรือจะโทรมาหาหรือทักไลน์ teacher ปุ๊กปิ๊กมาก่อนก็ได้นะคะแต่ว่า teacher ปุ๊กปิ๊กได้นำไปเตรียมให้เด็กๆแล้วนะคะส่วนเด็กๆคนไหนที่ จะเข้ามารับเนี่ยก็ก็ทักมาหา teacher ปุ๊กปิ๊กได้เนาะนะคะหรือว่า ตรงไหนที่เราไม่เข้าใจตรงไหนนะคะทักมาบอก teacher ไว้ก่อนก็ได้เนาะโอเคนะคะ teacher เตรียมไว้ให้ทุกคนที่หน้าห้องธุรการเรียบร้อยแล้วนะคะโอเคทีนี้เดี๋ยวเรามาเข้าสู่บทเรียนนะคะวันนี้เราจะเรียนเรื่องของโครงสร้างของดอก วันนี้เราจะเรียนเกสรเพศเมีย The last class เนี่ยเราเรียนเกสรเพศอะไรไปเมื่อวานลูก เพศ เพศผู้ไปนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนเกสรเพศเมียกันเนาะว่าเกสรเพศเมียเนี่ยมีอะไรบ้างทำหน้าที่อะไรบ้างแต่ละส่วนทำหน้าที่อะไรบ้างประกอบไปด้วยอะไรบ้างเนาะอันนี้เป็นรูปดอกไม้นะคะนี่ชี้ไปที่เกสรเพศเมียนะคะอ่า เกสรเพศเมียนะคะ ชื่อทางวิทยาศาสตร์เนี่ยคือ pistil นะคะ P I S T I L นะคะ pistil แปลว่าเกสรเพศเมียนะคะ เป็นชั้นที่อยู่ในสุดนะคะ เปลี่ยนแปลงมาจากใบนะคะ เปลี่ยนแปลงมาจากใบอยู่ข้างในสุดของดอกเลยนะคะทำหน้าที่สร้างเซลล์สืบพันธุ์เพศเมียนะคะ อาจมีอันเดียวหรือหลายอันเรียงกันเป็นวงนะคะ เรียกวงของเกสรตัวเมียว่า gynoecium นะคะ gynoecium นะคะ แปลว่า มันคือ วงของเกสรตัวเมียนะคะ เด็กๆดูที่รูปที่ teacher ปุ๊กปิ๊กได้ชี้ teacher ขอใช้เป็นแบบเลเซอร์นะคะ อันนี้คือยอดเกสรเพศเมียคือยอดมันจะอยู่บนสุดเลยลูก ลงมาก็จะเป็นก้านนะคะ เกสรเพศเมียลงมาอีกตรงนี้ก็จะเป็นอะไรคะลูกข้างในมีรังไข่นะคะ ในรังไข่ตรงนี้ก็ชื่อออวุลนะคะ ตรงที่เข้าไปข้างในอีกก็คือเซลล์ไข่เซลล์สืบพันธุ์เพศเมียนั่นเองนะคะ ทีนี้เกสรตัวเมียนะประกอบไปด้วยสามส่วนนะคะ ก็คือยอดเกสรตัวเมียนะคะหรืออ่านว่า stigma นะคะ S T I G M A stigma นะคะ เป็นส่วนที่พองออกมา มีลักษณะเป็นตุ่มนะคะ แผ่แบนเป็นแฉกเป็นพูมีน้ำเหนียวๆนะคะ หรือ ขนคอยจับละอองเรณูที่ลอยมาติดนะตรงไหนคือ stigma คะลูกตรงนี้นะคะ ที่ teacher พูดไปตรงนี้เด็กๆเห็นไหมสีม่วงๆตรงนี้คือ stigma นะคะอลองลงมานะคะ คือก้านชูเกสรตัวเมียก็คือตรงนี้ที่เป็นก้านขึ้นมาลูกนะเขียวๆตรงนี้นะคะ ก็คือ style นะคะ style นะคะ S T Y L E นะคะ style นะคะ เป็นส่วนที่มีลักษณะเป็นเส้นหรือเป็นก้านเล็กๆลูกนะคะ อาจยาวหรือสั้นนะคะ เชื่อมต่อจากยอดเกสรตัวเมียนะคะ ลงสู่รังไข่เป็นทางให้สเปิร์มนิวเคลียสเนี่ยเข้าไปผสมกับไข่นะคะ เขามีชีวิตนะคะลูกนะในต้นไม้ใบหญ้าเนี่ยทุกอย่างล้วนมีองค์ประกอบนะคะ ทีนี้ number three ก็คือรังไข่หรือเป็นศัพท์วิทยาศาสตร์เด็กๆดูที่ตรงนี้นะคะ ที่เชลปิกชี้มาอยู่นะคะ ก็คือ ovary นะคะ ovary นะคะ spell O V A R Y ovary นะคะ ก็คือส่วนที่อยู่ติดกับฐานรองดอกมีลักษณะพองโตนะคะ เด็กๆดูที่ teacher ชี้อยู่นะคะ เป็นกระเปาะนะคะ ภายในมีออวุลคือมีลักษณะเป็นเม็ดกลมๆเล็กๆสีขาวนวลนะคะ อันเนี้ย ก็คือรังไข่นะคะที่ teacher ชี้อยู่ตรงนี้นะคะสีเขียวๆอ่อนๆตรงนี้คือรังไข่ ovary นะคะส่วนใน ovary เนี่ยจะมีออวุ้นนะคะตรงเนี้ยก็คือสีขาวๆเนี่ยออวุ้นนะคะเป็นเม็ดกลมๆเล็กๆสีขาวนวลนะคะอันนี้คือโครงสร้างของเกสรตัวเมียนะคะเดี๋ยวเรามา teacher ปุ๊กปิ๊กขอสรุปให้เด็กๆฟังนะคะเกสรเพศมีเกสรเพศผู้ก็ต้องมีเกสรเพศเพศเมียนะคะก็เหมือนกันเลยลูกในวัฏจักรของเอ่อไม้ดอกเนี่ยเป็นไงคะก็เหมือนคนลูกมีเกสรเพศผู้มีเกสรเพศเมียมีการผสมพันธุ์ใช่ไหมคะก็เหมือนมนุษย์เราที่มี เป็นเพศชายแล้วก็เพศหญิงที่มี เวลาแต่งงานกันนะคะเกิด ที่เชื่อขอใช้เป็นศัพท์ เหมือนทางวิทยาศาสตร์ก็คือเราได้มีแต่งงานกันแล้วก็ได้มี การปฏิสนธินะคะก็จะมีลูกนั่นแหละนะคะก็คือการสืบพันธุ์เลยนะคะสืบพันธุ์ก็คือรุ่นสู่รุ่นสืบพันธุ์ลูกแต่งงานลูกก็มีหลานใช่ไหมคะอันนี้ก็เหมือนกันลูกใน ดอกไม้นะคะก็เหมือนกันเลยนะคะอ่ะทีนี้เกสรเพศเมียหรือ pistil นะคะ P I S T I L นะคะ pistil เป็นส่วนของดอกที่อยู่ในสุดนะคะทำหน้าที่ทำหน้าที่สร้างไข่นะลูกเกสรเพศเมียก็คือสร้างไข่ประกอบไปด้วยสามส่วนคือรังไข่นะคะ ovary นะคะภายในออวุ้นนะคะหรือไข่อ่อนบรรจุอยู่นะคะในรังไข่เนี่ยจะมีออวุ้นก็คือในหน้านี้เลยลูกนี่นะคะที่ teacher ชี้อยู่ ovary นะคะใน ovary จะมีออวุ้นนะคะนี่ ovary ส่วนออวุ้นจะคือตรงนี้ค่ะขาวๆตรงนี้นะคะอ่า next นะคะ ยอดเกสรเพศเมียนะคะหรือ stigma เนี่ยมักมีขนเล็กๆแล้วก็น้ำเหนียวเพื่อดักจับละอองเรณูนะคะ stigma คือตรงไหนนะตรงนี้นะคะที่ teacher ชี้อยู่ อ่านี่ดักจับละอองเรณูนะคะ next ค่ะอ่าก้านเกสรเพศเมียนะคะหรือ style ตรงไหนนะก้านเกสรเพศเมียนี่นะคะคือก้านที่อยู่ชี้ขึ้นมาจะเป็น stigma ตัวนี้คือก้านของเขานะคะสีเขียวๆนะคะก็คือทำหน้าที่ชูยอดเกสรตัวเมียให้อยู่ในระดับสูงเพื่อ ผสมพันธุ์นะคะแล้วก็เป็นทางให้ละอองเรณูเนี่ยแทงหลอดเรณูเพื่อให้สเปิร์มเข้าผสมกับไข่นะคะนี่ตรงนี้นะคะชูก้านขึ้นมา อ่าเห็นไหมคะว่าวัฏจักรชีวิตของเอ่อไม้ดอกนะคะเขาก็มีชีวิตมีส่วนประกอบต่างๆนะคะที่ นักวิทยาศาสตร์เนี่ยเขาคิดค้นเขาได้ ศึกษานะคะแล้วก็ส่วนนี้ทำหน้าที่อะไรส่วนนี้ทำหน้าที่อะไรทำไมถึงมีการสืบพันธุ์ทำไมเกิดอะไรขึ้นนะคะตรงไหนใช้ผสมพันธุ์ตัวไหนเป็นเกสรตัวผู้ตัวไหนคือเกสรตัวตัวเมียแล้วแต่ละอย่างเนี่ยเป็นคำศัพท์วิทยาศาสตร์ได้ว่าอย่างไรนะคะที่ teacher ได้ให้เด็กๆเนี่ยได้ไปถ่ายรูปกับ ไม้ดอกใช่ไหมคะนั่นแหละที่เด็กๆได้หยิบได้ดูเนี่ยคือมันมีโครงสร้างที่ละเอียดอ่อนมากนะคะที่ ในข้างในเนี่ยก็จะมีหลายๆอย่างเกสรตัวผู้เกสรตัวเมียนะคะกลีบดอกกลีบเลี้ยงนะคะที่ที่ที่เราไม่เคยรู้มาก่อนว่ามันคืออะไรที่อยู่ในดอกไม้นะคะที่ว่ามันมีส่วนประกอบและองค์ประกอบอย่างไรบ้างก็เหมือนเราลูก teacher ปุ๊กปิ๊กยกตัวอย่างนะคะก็เหมือนเราเลยนะคะที่ เป็นไงคะเหมือนเราที่ เช่นชีวิตมนุษย์ของคนเรานะคะก็ประกอบไปด้วย หนูมีอะไรบ้างคะ หูตาจมูกปากใช่ไหมคะมีลิ้นมีฟันเนี่ยนะคะมีส่วนประกอบต่างๆนะคะมีแขนมีขามีจมูกเอาไว้ทำอะไรเอาไว้หายใจมีปากเอาไว้เคี้ยวอาหารนะคะถ้าเราขาดสิ่งใดสิ่งหนึ่งไปเป็นไงคะ เราจะเจริญเติบโตดีไหมอาจจะเจริญเติบโตสมมติว่าเรามีรูจมูกข้างเดียว เราหายใจได้ไหมเด็กๆปิดจมูกข้างหนึ่งค่ะปิดรูจมูกหนึ่งรูนะคะ <laughs> เราหายใจได้ไหมคะ หายใจได้ใช่ไหม แต่อาจจะหายใจไม่สะดวกอ่ะปิดสองข้างค่ะหายใจยังไงอ่ะ หายใจทางปากอ่าแล้วถ้าปิดปากด้วยอ่ะหายใจยังไง ทำไงอ่ะ เราจะหายใจทางไหนได้
ไม่มี
ทางผิวหนังได้ไหมลองซิลองเอาโฟกัสไปอยู่ที่ผิวหนังหายใจได้ไหมไม่ได้นะคะเพราะฉะนั้นเหมือนกันโครงสร้างของดอกนะคะทุกอย่างเนี่ยมีส่วนประกอบนะคะของดอกก็เหมือนมนุษย์เราที่มีส่วนประกอบของร่างกายจมูกเอาไว้หายใจปากเอาไว้เคี้ยวอาหารนะคะมือเอาไว้หยิบสมองเราเอาไว้คิดนะคะ
ค่ะ
ผิวหนังเอาไว้สัมผัสเท้าเอาไว้เดินเนี่ยเหมือนกันนะคะคนเราก็มีโครงสร้างเหมือนกันเนาะอ่าแล้วก็อย่างเหมือนแบบผู้หญิงเนี่ยก็มีมีรังไข่เอาไว้สืบพันธุ์ผู้ชายก็มี เป็น อสุจิเอาไว้สืบสืบพันธุ์ให้เด็กๆที่จะได้เรียนในระดับสูงขึ้นไปเนี่ยเด็กๆจะรู้ว่ามนุษย์ของเราสืบพันธุ์อย่างไรนะคะแล้วเกิดอะไรขึ้นเหมือนกันที่เราได้ศึกษาเกี่ยวกับการสืบพันธุ์ของไม้ดอกไม้ประดับนะคะเหมือนกันเลยนะคะทุกอย่างมีวัฏจักรชีวิตนะคะโอเค today no homework นะคะเราได้ศึกษาในเรื่องของเกสรตัว ตัวเมียไปอ่ะทบทวนอีกหนึ่งรอบนะคะส่วนประกอบของดอกประกอบไปด้วยสี่ส่วนหลักๆคือ หนึ่งคือกลีบ กลีบเลี้ยงสองคือกลีบ
เก็บดอก
ดอกสามคือเกสรตัวผู้
โห
สี่คือเกสรตัว
เมี
เมียอีกหนึ่งรอบส่วนประกอบของดอกเอ่อไม้ดอกค่ะมีกี่ส่วนคะ
สี่
อ่าหนึ่งคือกลีบเลี้ยง
สี่
นะคะกลีบเลี้ยงจะอยู่เอ่อข้างล่างสุดใช่ไหมคะอ่ะกลีบเลี้ยงสองคือกลีบอะไร
เลี้ยง เก็บดอก
กลีบดอกเก่งมากสามคือกลีบ ใช่ไหมใช่กลีบไหม
เกสรเพศผู้
สามคือเกสรเพศผู้สี่คือเกสรเพศเมียเก่งมากถ้าขาดส่วนใดส่วนหนึ่งไป
เมีย
เป็นยังไงคะลูก มันจะสามารถที่จะขยายพันธุ์สืบพันธุ์ได้ไหม
มา
ไม่ได้ สมมุติว่าขาดเกสรเพศผู้ไป ขาดเกสรเพศเมียไป เป็นไงคะ มันก็จะสืบพันธุ์ไม่ได้หรืออกลีบดอกเป็นไงคะ มันหลุดลุ่ยไปเนี่ยนะคะ มันก็จะไม่สามารถที่จะสืบพันธุ์ได้ เพราะฉะนั้นทุกอย่างนะคะล้วนมีความสำคัญนะคะ โอเค วันนี้นะคะ teacher ปุ๊กปิ๊กจะให้เด็กๆได้ไป relax time นะคะ ก่อนที่จะเรียน Chinese กับ teacher ชมพู่นะคะ โอเค today all student นะคะ Put your hand together ค่ะ Say thank you teacher ค่ะ one two three
Thank you.
Thank you ค่ะ บ๊ายบายค่ะ.